เมื่อกี้ผมเห็นเขาวอร์มเสียงแล้วนะคือ น้องๆเนี่ยใช้คำว่าน้องๆนะไม่ใช่มัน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 ยังมีน้องๆผมอยู่ ครับ แต่บางคนก็วัยไล่ๆกันละแต่ว่าก็มีน้องๆอยู่น้องๆเนี่ยมาขอถ่ายรูปแล้วก็ถามว่า
ครับ
มีเทคนิคอะไรทำให้ร้องเพราะไหม
มีไหมฮะ ตอบไปยังไง
ใช่ แล้วเขาขอจับมือผมก็เลยจับมือเขาบอกเนี่ยผมได้เทคนิคร้องเพราะแล้วผมก็เลยงงมากเพราะว่าผมร้องเพลงมาสิบสองปีผมไม่เคยจับมือใครแล้วคนนั้นร้องเพราะมาก่อนเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือทฤษฎีสมคบคิดแบบไหนนะครับ
พี่ทิกร้องเพลงพอไหม
ไม่มีเลยครับ ถ้าพี่รู้พี่ก็ไม่อยู่เป็นสิบปีเหมือนกันครับ
แต่แต่ตัวพี่นี่มันมีโอกาสจะแบบร้องเพลงพอไหมแต่แต่ตัวพี่นี่มันมีโอกาสจะแบบ ร้องเพลงพอไหมขอลองจับพลังซึมซับ
แต่แต่ตัวพี่
ซับพลัง โอเคร้องเพลงพอเลยร้องเพลงพอแล้ว
รับไปเลยรับไปเลยรับได้อยู่แล้ว
เอาเลย ต่อต่อต่อ โอเควันนี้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 มาวันนี้องลงวันนี้องลง
ถ้าให้
ซับพลังละ
ให้พี่ร้องด้วยเต้นด้วยนี่ก็ยากเหมือนกันครับ
โอเคแต่ตัวละ แต่เห็นพี่นนท์เต้นอยู่นะเห็นพี่นนท์พี่นนท์เต้น
ใช่ใช่ก็ พยายามขยับไปเรื่อย